แล้วทุกคน สวัสดีค่ะพี่เอาสวัสดีทันเจ้หน่อย
สวัสดีค่ะทุกคนน้องพลานะคะ วันนี้นะคะ
อืม
เรามากินข้าวกันค่ะ โดยพี่แฟนคลับของพี่แพรนะคะนี่แทนแสด
เรา ตราดา
ง
สวัสดีค่ะ
FC เรา FC เรา
สวัสดีค่ะ
โอ้น FC มาหานะจ๊ะวันนี้ดูจะขนกับข้าวมาเพียบเลยขนกับข้าวมาดูแลอย่างดีเสียงวะ
FC ประจานีน่า กินข้าวกินข้าวกัน
กินข้าวพี่เอพี่เอ FC Pajanina นะจ๊ะนางน่ารักมากทุกคน
แฟนคลับประจานีน่า
เนี่ย เอาอะไรมาบ้างเดี๋ยวดูไม่รู้จะกินอะไรก่อนเลยจ้ะ
กับข้าว อ่ะกินขนมจีนดีกว่ากินขนมจีนกัน
นี่มีขนมจีนแพรวากำลังกินขนมจีนโอ้น้ำพริกตาแดงจ้ะ
อือฮึ
อันนี้น้ำพริกอะไรเจ๊
น้ำพริกเผาถับหมูสับ
หมูทำเองไหมเนี่ย
ทำเองเหรอ ซื้อตลาดแกะเอง
แกะเอง
อันนี้พี่ อันนี้แม่พี่ทำ
อ่า
อืม
ผัดหอยลาย
อ่าฮะ
ผัดหอมลูกชิ้นนุ่น สลัดโลก็มาจ้ะ
หมูย่าง
หมูย่าง
เออมาเยอะแยะเลย
เอาอย่าแกะหมดนะกินไม่หมดนะ
ไป
ไม่ต้องแกะออกมาลายหมดนะปลาทอดก็มาจ้ะโอ้โหสุดยอดเลยมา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 ชิมกัน มา
อ่ะ กินซะ
ขาตั้งกล้องก็ไม่ได้เอามาพี่น้องเอ้ย
มากิน ไอ้นี่กันดีกว่าพอล่าเอานี่ป่ะ
อืม
เอาเลยจ้ะพี่ ยังอืดอยู่ขึ้นคอเลยตอนนี้
เออ
เจ๊จะถ่ายคลิปก็ไม่บอกหนูไม่สวยเลย
ยูวัน ผัดกะเพราไหม
เอ๊ะก็ไม่สวย
ดูดิ
กินมา
ผัดกะเพราไหมไม่เอาเหรอพี่เอาพี่จะ
อืม กินอะไรดีนะ
พี่กินอะไรดีวะเอานี่ไหม
ไม่จ้ะ
อืมนี่ค่ะ อะไรก็ไม่เอา
เอาเอาขนมจีนไหม
เอาข้าวเปล่าก็ได้พี่
เอาข้าวเปล่ากินกับอะไร
ข้าวเหนียวอันนั้น
เอาข้าวเปล่าจ้ะ ขอบคุณค่ะ
อือฮึ
กินกับน้ำพริกดีกว่า
อือฮึ
กินข้าวกับน้ำพริก
เขาถามว่ากินข้าวกับอะไรถึงสวยจะได้ตอบน้ำพริกสิจ้า
อือฮึ
อืม
เหรอ
จะได้สะได้สวย
ดูบรรยากาศอาหารเรา
อ่าฮะคือพี่เอา
ประวานอะลืมเอาก็อันนี้มา เรื่องของเรื่องขาตั้งกล้อง จึงจึงไม่ค่อยได้อัดคลิปไง
อ๋อ
อันนี้น้ำพริกอะไรนะพี่
หมูสับ
น้ำน้ำพริกหมูสับ
น้ำพริกเผาหมูสับ
อันนั้นแม่พี่เอ๊ะทำเองนะจ๊ะ
อ่าฮะ
พี่เอ๊ะมาดามอเมริกานะจ๊ะ
เหรอ
จะบอกแฟนคลับแพรวามีแต่ตัวแม่
นั่งให้ดีก่อน อืม เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นั่งให้ดีก่อน ไม่ไว้ใจ เดี๋ยว นี่
จะมีบุญขนาดไหนที่มีคนเอาภาพมาส่งทุกวันขนาดนั้น
ใช่ love love ปัจจานีน่า
love love น้อยๆแต่ love นานๆนะเจ๊
เออ
อืม
เดี๋ยวนี้ไหมทำคลิปมาออกมาเยอะๆนะ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคลิปเลยเนาะแต่กับใครน่ะ
อันนี้มันก็
ไม่ว่าง
ก็ไม่ว่างไงธุระเยอะมาก
นางไม่ว่าง
เมื่อไหร่จะตัดอ่ะ
นี่อย่า
เนี่ยเดี๋ยวคืนนี้ตัดดีคลิปที่เราไปวัดไอ้ไข่อ่ะ
เออนะไปว่าถ้าใครมาตามรอคลิป
ว่าได้ใคร
เออเจ๊น่าจะไปด้วย
โคตรฮา
เออไม่ชวนนี่
ไม่รู้
ไม่รู้
จะไปก็เอออะเอออะ
เหรอพี่อยากพี่อยากไปอยู่นะ
เออ
เอออะเอออะไปกันเลยพี่
เหรอ ไม่ไม่ชวนเลยก็ยังบอกเฮ้ยไปนี่เชียงรายในแถวใต้ไม่ชวนเลย
คุยกัน
ไม่งั้นเอารถไปอีกคันหนึ่ง
คุยปุ๊บไปปั๊บเลย
ไปปั๊บเลย
ไม่ปกติอยู่แต่ก็ต้องตั้งใจมาไหว้
ตอนแรกอ่ะหนูอ่ะจะแอบไปคนเดียวอ่ะหนูจะไม่
วัดเจดีย์
อืม
อ๋อ
ชวนมัน
อืม
ตื่นเช้ามาพาร่าไปไหมเอาไปก็ไปว่ะ
อ๋อ เธอไปง่าย
อยากกินตีนน่ะ
เอาเชื่อได้ไหมตินเก้ก็ได้นะ
เอานี่นี่
เจ๊ได้ไม่เอา
นี่นี่เอานี่อันนี้อันนี้อันนี้ดีกว่า
นี่พี่มีแล้ว
นี่อืมไหนกินเอ้ยอันนี้เห็นอันนี้แล้วอยาก
เออ
เขาอันนี้ปลาอะไรนะเจ๊
บ้านพี่เรียกปลาจวดแต่บ้านหนูเรียกอะไร
ป้าหนูเรียกปลาแห้ง
บ้านหนูเรียกปลาทอด ขนาดเขาไม่รู้ยังขำเลยอ่ะ
อีเตอร์อีเตอร์บอกว่า เมียกูพามาไหนเนี่ย
ปลา
เจอไอ้บ้าสองตัวนี้ Peter if you need something more you can tell me อะ I'll take care
Okay.
เดี๋ยวไปเที่ยวเบลเยียม We make a plan to go to Belgium
ไป เดี๋ยวให้เขาเลิกล็อกดาวน์ก่อนสิปีนี้ไม่
เออเดี๋ยว
Are you guys,
น่าได้ไปหรอก
ตอนนี้ไม่ได้ We
you guys making a plan to right now?
to go to Europe I want go to Europe I want go to visit my friend over there too
Mm.
เดี๋ยวสิ
พัทยาก็มีนะ Little Europe อะ
อยากไปเที่ยว
ใช่ไหม
อยากไปเที่ยวยังไม่ได้ไปฝั่งนู้นเลยพี่ไม่ได้ไป
ถ้าไปไปยุโรปก็ไปฮอลแลนด์ฝรั่งเศส
อังกฤษ
อังเดี๋ยวอังกฤษอย่าไปไปไม่ได้
เหรอ เหรอ ไม่พูดถึงตอนหมดไอ้นี่อย่างหมดโควิดอ่ะอืมหมดโควิดก่อนอ่ะ
โควิดเหรอ เอาถ้างั้นพี่ก็ต้องทำสองวีซ่าสิพี่ทำสองวีซ่าเชงเก้นไปยุโรป
no พี่พี่
อ๋อแต่พี่เป็น American citizen เหรอ
พี่พี่เออ พี่ไปได้ตลอด
อืมงั้นแต่ไปไหนก็ไปเถอะ
จำที่
อืมเอาเต็มที่อืมปลาอันนี้อร่อยแหละปลาแห้งน่ะอืม
นะคะ อร่อยอร่อยอยู่ฮะ อร่อย อร่อย อร่อยไหมหมา
กิน
อร่อยไหมคะ
อืม
อร่อยไหมคะ
The salad, yeah.
เรียกขวา
ไอ้นั่นไม่อร่อยเหรอ ข้าวไม่อร่อยเหรอ เอาผัดกะเพราวะ
I haven't uh, eat it yet.
อีทนั่นแหละเวจี
I'm eating the salad right now.
Peter you can eat everything from Thai
เออ กินได้หมด
No,
What you mean no
บางอย่างก็ไม่ได้ไงพวก
พอลล่าส่งให้ป่าแล้วใช่ไหม
I cannot. I cannot eat everything.
เอ้ย eat เป็นบางสิ่ง <laughs> ไม่ eat everything
Especially the
เฮ้ย นี่ไง เอาไปอืม
อืมพี่กดนะเอาเจ้เผ็ด
นะเออ เหรอ
อืม กินเผ็ดได้อยู่แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เลยลิ้นบางกินเบียร์ทุกวัน
เหรอ
เมื่อก่อนน่ะกินได้
Sheila, that that uh, called uh, noodle that you are eating, I don't I
เขาไม่ กินอย่าง
don't like it.
ทำไมล่ะ
ขนมจีนเนี่ยไม่กิน
Why not
มัน เป็น
I don't know. It doesn't taste good,
This my favorite food
but to me, it doesn't taste. Uh...
You look at my eye
ไม่เขาไม่กินไอ้ขนมจีนที่มันเป็นเย็นๆอ่ะก๋วยเตี๋ยวที่เป็นเย็นๆเนี่ยเขาไม่กินเลยเออเขาบอกแปลกๆกิน
อืม
yeah,
ข้าวไหมกินข้าว
อ่ะจะให้ติน
yeah. I need to finish the, the salad first.
แต่แม่หนูต้องกินน้ำแบบนี้เลยนะ
มีผัด แค่ผัดกะเพราแต่ไอไม่ได้ warm เดี๋ยวค่อย warm
ต้องเย็นมาก หนูกินน้ำคือแบบ
เหรอของพี่ไม่ต้องเลย ของพี่โอเค พี่พี่กินได้เพียงแต่เขาไป
ถ้าอยากกินเย็นกว่านี้เข้าไปกินในตู้เย็นนะ
หนูอะชอบแบบต้องเย็นมาก อยู่เบลเยียมก็กินอย่างเงี้ย
เนี่ยไม่กินอ่ะหมูปิ้งอ่ะ
อืมใช่เดี๋ยว
หนาวแค่ไหนติดลบแค่ไหนก็ต้องเย็น
ตายตาย
ชอบ
เหรอ
ไม่งั้นกินน้ำได้น้อย
ไม่ได้ ไม่ได้เลยพี่อะ
เดี๋ยวกินเรื่องเด้อ
เออ เอาเลยกินเลย เปิดกินเลย ไปชวนเพื่อนมา มีเพื่อนมาอีกเปล่าไปชวนเพื่อนมากินไป
เพื่อนเขาหนีกันหมดหมดแล้วก็เหลือพวกหนูไว้สองคนอ่ะ
เพื่อนอยู่หมู่บ้านนี้อะ
อืมเขาไม่มีใครมากันหรอก
พี่ไม่มาเมื่อวานน่ะ
เอาก็เขาบอกว่าไม่ต้องมา
ไม่ใช่ที่ไม่ต้องมาเพราะมันมันค่ำไงเรื่องเรื่องพวกหนูมาถึงทุ่มกว่าเมื่อวาน
ใช่มันมืดเออ อ๋อ
คนเต็มบ้านหนูเรียกเจ้าของบ้านยังไม่มาเลย
เหรอเอาเพื่อนมากันแล้ว
อืม
ใช่แล้วก็
อ๋อ โอเค
มีคนมาดูบ้านด้วยนะ
มาทำไอ้นี่ไงผ้าม่านไง
ผ้าม่าน
อืม อืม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 
I gonna change the curtain but we talking about yesterday have many people here then Paula say to eh, that why you not come yesterday but I didn't ask her to come yesterday because so many people and people come for my curtain because I wanted to change in the bedroom
Yeah because
Mm.
because the one we have now is not dark enough. I I want it to be dark.
Really?
Yeah, then I can sleep all day. Now when now when it's seven o'clock, eight o'clock, the light start to go.
You got the sunshine.
Yeah,
Mm.
then I cannot sleep anymore.
My husband tell me tell me
ล็อกรถยัง
อืมเดี๋ยว
จะไปเอาทิชชู่
โอเคยกกล่องลงมาเลย
My husband tell me oh maybe your friend don't want you visit her บอก เออ maybe
No no I was here I come back from Surat Thani เนี่ยนครศรีธรรมราช 700 kilometer from there to here I'm arrived here
อือฮึ
se- almost 8 o'clock
อือ ฮึ
and people waiting for me and my friend here was very busy and then I don't have time for talk with her like this you know
อืมอืมอืม
Yeah.
yeah that's why
Mm.
Nothing oh better everyone gone then we can talk we have more time to
Yeah.
talk like this maybe your friend don't want you ว่ะ
<laughs>
หลอน
Don't want to visit
Yeah, I saw her.
no
I think she changed uh, her mind.
Maybe
พูดเอง
a lot of people ไง not good อ่ะ
No.
yesterday was a lot of
ไม่รู้ หน้าไง maybe not good ไง
mm.
ไม่เป็นไร
Mm.
She gonna say maybe not good for the own people
Mm.
I don't say อ่ะที่อ่ะ she start to say
Mm. Mm.
No, I want to see, but I want to have time for talk like this, easy, like
private
Yeah.
yeah. But yesterday was all the people for the curtain. How many? Three, four people come.
Three อืม
Yeah.
Yeah I saw in the Facebook already
Oh, that's why.
ใช่
อันนี้พี่ทอดเองเหรอหรือซื้อมา
ซื้อหมดเลย
โอ้
อร่อย
ใครจะมานั่งทอด
อะไรอ่ะ อะไรอร่อย
ปลา
อืม แต่พี่เห็นเขาทอดมาใหม่พี่เลยเอามาพี่บอกเออเอาได้อืม
ปลาเนี้ยมันมีเนื้อเลย
เหรอ
ไปตลาดไหนมาเนี่ย
ไดโนเสาร์อะ
ตลาดอะไรวันนี้จะซื้อมาอีกเด้อ
ไม่อร่อยเหรอ
ไม่อร่อยใช่ไหมไม่เอาทิ้งไปเหรอ
อืม
ทำไมอ่ะ
ไดโนเสาร์เห็นมันผัดมาเออเอามา
ดูเครื่องมันเด้อ
มันจะอร่อยก็ได้กินยัง
กินแล้วนี่ไง
เหรอไม่กินเหรอ
ไม่รู้นะไม่ไม่รู้คนอื่นอาจจะชอบ
หนูกินหวานเหรอหนูกินหวานหวานใช่ไหม
ว่าปกติอันเนี้ยมันจะต้อง เป็นไง
อืมไม่อร่อย
ไม่อร่อยนะ
อืมหวานไปผัดน้ำพริกเผาอะ
อืม อืมน้ำพริกเผานี่ไม่ใส่น้ำปลาเลยนะมั้ง
ไม่น่าจะนะ
อืมต้องใส่เกลือหมดแล้วนะ We are changing the ticket now because normally we fly on 27อ่ะอะไรวะ
แซ่บเลย
February
Are, are you going back on the 27th?
next week. Yes, normally, normally.
Oh, oh.
And
Now we change again.
now my husband just called for that we want <laughs> we want to change the ticket again.
Second time change already.
<laughs> I was last time we changed, uh, we know we no need to pay, and now we have to pay for change.
ใช่
Thirty euro.
30 euro.
Are you staying longer or are you going back sooner?
Longer. Oh yeah, of course. Uh, one week longer.
One week longer.
They don't want to come back นะ right away they want to
Stay longer.
mm-hmm.
stay longer อือฮึ
Mm-hmm. Mm.
We do not change
We not go everywhere in Thailand yet.
yet.
Yeah,
ใช่
The time is go very fast.
Yeah.
yeah. So, so where are you planning on uh, going after?
Now we stay here tomorrow. I have another friend from Belgium
อื ม
to come here.
อือฮึ
We have to say also with family, yeah.
Uh, and then I have to work tomorrow.
Because
I have to go make the video, you know, because I sell the, the house from the project too.
Mm.
Then tomorrow I have to appointment with the owner. Then I have to go make the video. And afternoon my friend come. Then my day is already finished
Yeah.
tomorrow. And then 23, if we can change the ticket, then we still gonna stay one day and maybe we go so- do something together. Uh, swimming.
Again?
เดี๋ยวมาดูดีกว่าทำไมไม่
Yeah. I, I don't know. I will see soon that when my husband call back, if the ticket is okay,
Mm.
then we stay one more day here till number 24 นะใช่ไหม No.
อ๋อกลับด้วยกันเหรออืม
One 24 and then after we have to go back home. Stay a little bit with the family.
To your mom? With your mom?
Yeah, yeah. Soon my mom gonna get crazy.
แม่รอแล้ว
<laughs> Then yeah, we plan to fly number seven something.
Today my oma say hey you have to go home already <laughs> long time already
อ๋อ ใช่ ไม่ได้มานานแล้ว
นั่งอืม
เป็นปีแล้ว
หนูมาสามเดือนแล้วแต่หนูไม่ได้อยู่บ้านเลยค่ะอืม
แม่รอแล้ว
แม่ถามหา
คนที่ไหนอะหนูอะ
เป็นคนตราดอ่ะ
อ๋อ คนตาก
นั่งเมาส์กันก่อนนะทุกคน
คนตาก อืมวงยาว
ออกจากบ้านไปเรียนเรียนสักคิ้วสักขาอยู่พัทยาไง
ดูอาหาร
อ๋อ
ก็เลยไม่ค่อยได้อยู่บ้าน
นั้นสักได้เลยใช่ไหม
บ้าน
ว้าวก็ดีดี
แซ่บค่ะ
เอาไว้ไปสักที่โน่นไงกลับไปเบลเยียมอร่อยค่ะ
แซ่บไหมคะหนู ตอนแหลเสียงสอง
ของ
ไปไปกินข้าวกันเด้อ